สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คดีพลิกหนุ่มช้ำแฟนโดนฉุดไปแต่งงาน ล่าสุดฝ่ายหญิงพูดแล้วแฉวีรกรรมฝ่ายชาย จากกรณีที่มีชายหนุ่มรายหนึ่งออกมาโพสต์คลิปวิดีโอเล่าเหตุการณ์ว่าแฟนสาวชาวม้งที่คบกันมา 2 ปีถูกคนมาลักพาตัวไป ก่อนที่พ่อแม่จะยกให้แต่งงานกันตามประเพณี ซึ่งตัวเองอยู่บนดอยมูเซอร์ ซึ่งได้ขับรถมาจากกรุงเทพเพื่อมาตามแฟน ซึ่งเป็นคนชนเผ่าที่กลับมาบ้านแล้วโดนลักพาตัว แต่ว่าพ่อแม่ไม่สามารถช่วยอะไรได้ สุดท้ายแฟนที่ตนคบกันมา 2 ปี พ่อแม่ต้องยกให้คนที่ลักพาตัวแฟนตนไปขืนใจ ยกให้ลูกสาวแต่งงานกับชายคนนั้นตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดฝ่ายหญิงได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งแล้ว โดยยืนยันว่าตนเองไม่ได้ถูกลักพาตัวไปแต่อย่างใด และเต็มใจที่จะแต่งงานกับสามี เพราะฝ่ายชายแสดงความชัดเจนว่าอยากแต่งงานกับเธอ ที่ผ่านมาตนเองเป็นคนทำงานหาเงินส่งเสียตัวเองเรียน อดีตแฟนหนุ่มไม่เคยส่งเสีย ทั้งยังเป็นหนี้ตนเองอีก 10,000 บาทที่ยังไม่ได้ให้คืน แถมยังขู่ทำร้ายคนในครอบครัว และการที่ฝ่ายชายทำแบบนั้นทำให้รู้สึกว่าตนเองคิดถูกแล้วที่เลือกแต่งงานกับสามี ทั้งนี้เธอเผยอีกว่าตนเองเคยบอกฝ่ายชายไปแล้วว่าถ้าอยากแต่งงานให้มาสู่ขอ ถึงจะไม่มีเงินก็ขอแค่ให้บอกพ่อแม่ก่อน แต่ฝ่ายชายก็ไม่ทำทั้งยังไล่ให้ไปแต่งงานกับใครก็ได้ พร้อมวอนให้อย่ามารบกวนตนเองและครอบครัวอีกเลย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ